เจ็บเจ็บเจ็บ วันนี้วันหยุดนะคะหมามีพาเด็กๆมาเที่ยวนะคะ พาเด็กๆมาทานอาหารนะคะ
นั่นนี่ เฮ้ยกินไม้อย่าทำตัวเหมือนปวก
พี่ตอมน้องไปนู่นแล้วลูก พี่ตอม
น้องไม่ตกหรอก
น้องเดินหาเฮีย น้องเดินหาเฮีย ตึ๊บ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 
ดูอย่ากินไม้อี ไอ้ปวก
ดูน้องด้วยนะลูก
อ่ะอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ไปแล้วหนุนไปแล้วหนุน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 
ขี้ แม่ แม่
อย่าไปทำน้องเดี๋ยวน้องจะอื้อไม่ออกลูกวางลงวางลง
ขี้ระหว่างทาง จับขังไว้ดีไหมเนี่ยอือ ไม่ให้ไป
ตัวนี้ทำอะไร นี่ทำอะไร
รูตูดใหญ่จังเลยอะ อะไรอะไร ยัง
หมามีพามาเที่ยวนะ หมามีพามาเที่ยวนะ
ออกไปอย่ามายุ่งกับฉัน
หมามีพามาเที่ยวนะ
อือ
ไหนดูซิ ไหนดูซิ
เย้
จุ๊บ มามาลูกมา มาหาเพื่อน
วุ่นวายขายไปเลย โอ้ย โอ้ย กินเต่าเลย จะอะไร เอาออกไป
น้องมันก็อยากเล่นกับเฮียไงลูก
อืม
อืมก็อยากเล่นเหมือนกันเห็นไหมมันก็อยากเดินเหมือนกันเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก